สวัสดีค่ะ ชื่อตั้นนะคะ เป็นพนักงานประจำที่สวีเดนค่ะ เป็นพนักงานเลี้ยงคนแก่ค่ะ ก็จะมาเล่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนมีโรคประจำตัว คือเป็นไมเกรนแล้วก็กรดไหลย้อน แล้วก็ได้เข้าเอ่อได้เข้ารับการผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกค่ะ เป็นเป็นซีสต์ในมดลูก หลังจากนั้นมาก็น้ำหนักตัวขึ้นเยอะ ลดยาก จนได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากน้องคิตตี้เป็นคนแนะนำให้ทาน ก็เลยลองทานชุด feelgreat นี่แหละค่ะ ทานมาตั้งแต่เดือนพฤษภา จนมาถึงปัจจุบันนี้ น้ำหนักน้ำหนักจาก หกสิบเก้า กิโลลดลงมาเหลือ ห้าสิบเก้า กิโล จากแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เหลือ เอ็กซ์ เอส ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่กินก็มี สองตัวนี้แหละค่ะ ที่กิน และที่เสริมเข้ามาก็มีตัวนี้ ตัวนี้หนูจะกินตอนเย็น ก่อนนอนหนูจะกินตอนเย็น ตัวนี้หนูจะกินช่วงเช้า บางทีหนูก็ผสมผสมกันกับยูนิมาเต้ นี่แหละค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่หนูกิน
นี่อะไรนะไม่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ผลลัพธ์ชัดมากอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับตั้นหน่อย
ขอบคุณค่ะ